วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นพระร่วงรางปืน
พระร่วงรางปืนเลย
อ่าพระร่วงหลังรางปืนนี่หลังร่องอ่ะ ร่วงหลังรางปืน
พระร่วงรางปืนที่เขาใฝ่ฝันที่จะได้กันอย่างนั้นนะอาจารย์
เราก็ไม่อยากจะโม้ว่าของเราถึงแบบนั้นนะแต่อันเนี้ยเอาอย่างนี้กันละกันพระร่วงรางปืนเนี่ย เนื้อหามวลสารพระร่วงรางปืนเนี่ยเราส่องแล้ว เนื้อไม่ไม่หนีกับท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีเลย ท่ากระดานเมืองกาญยังไงพระร่วงนี้แบบนั้น
ครับ
นี่ยกตัวอย่างในกรณีบางองค์เนี่ย
เนื้อชินเหรออาจารย์
เป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง
อือหือ
แล้วก็แต่พิมพ์เนี่ย หน้าตาพิมพ์ทรงจะเป็นเหมือนของกุวัดราชเดชะสุพรรณ
เออเหมือนกุสุพรรณนะ
อ่าวัดราชเดชะสุพรรณ
หน้าตาอ่า กำลังจะถามอาจารย์หน้าหน้าเหมือนสุพรรณ
อ่ากุวัดราชเดชะสุพรรณแต่ อันนั้นน่ะมันขึ้นแดงเป็นลูกว่าเลยกุวัดราชเดชะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันแดงไม่ลูกว่า คือมันขึ้นแดงนะแต่แตกเป็นใยแมงมุมเหมือนของสุโขทัย
อืม
อืม
อ่าแต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นถามเราว่าเนื้อหาชนวนมวลสารที่เป็นไงบอกเลยว่าโคตรเก่ามากเก่ามาก
ถ้าอย่างนี้เราเราก็ตีเป็นสุโขทัยเหรอเนี่ยอาจารย์
เก่ามากเลย
ไม่ตีอ่ะขอไม่ตีทั้งที่ทุกที่เลย
ไม่ตีทุกที่เลย
ไม่ตีทุกที่เลยไม่ตีทั้งกุวราชเดชะไม่ตีทั้งสุโขทัย
แต่ แต่การัน
อืม
แต่การันตีว่าพระเนี่ยเก่า
ตีว่าเก่า
อืม
ที่แน่ๆคืออยู่ในตุ่มน้ำมนต์ของอาจารย์เนี่ยสี่ปี
ตุ่มน้ำมนต์อาจารย์
ตอนที่แตกกูออกมาเนี่ยอาจารย์เอามาใส่ในตุ่มน้ำมนต์ไว้สี่ปี
อืม
บางองค์เนี่ยจะมีรอย
จะมีคราบใช่ไหม
รอยคราบขาวๆเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะแป้ง
อืม
แป้งเจิมพระ
ดินสอพอง
อ่าดินสอพองเพราะว่าตุ่มน้ำมนต์เนี่ย ท่านก็เป็นทั้งที่รดน้ำมนต์อาบนู่นนี่นั่น
อืม
ใครที่ผ่านการอาบน้ำมนต์ตุ่มนี้ชีวิตดีขึ้นทุกคน
อื
อ่า
ม
อืม
แต่ที่มาของเนื้อเนี่ยเราบอกเลยว่า เนื้อเนี่ยสุดยอดไม่มีพระปลอมบนสนามเอาเนื้อนี้มาทำได้เพราะเนื้อนี้ไม่สามารถทำปลอมได้
อืม
มีอายุเนื้อนะ
ค่ะ
มีอายุไม่ต่ำกว่าหกร้อยปี
โอ
หกร้อย้
อ่าแล้วก็กรรมวิธีการหล่อที่หล่อแบบโบราณ ไม่ใช่หล่อนะปัจจุบันนี้
หล่อแบบโบราณ
เป็นกรรมวิธีการหล่อแบบโบราณซึ่งพระปลอมปัจจุบันนี้ไม่ได้หล่อแบบนี้
หล่อแบบโบราณเขาหล่อกันไงอาจารย์
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
เออก็จริงๆนะที่ไม่ได้กวนตีนแต่มันก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ <laughs> พูดตรงๆก็คือมันไม่สามารถหล่อได้บางแบบนี้ไง เนี่ยมันบางมากแล้วก็
อย่าเพิ่งอาจารย์อาจารย์ยังไม่รู้อีกวิธีทำอาจารย์สร้างพระไงนะ
นี่ไงนี่กำลังจะบอกว่าอาจารย์แขกในโคตรวิทยายุทธแห่งการสร้างพระ
เออก็อาจารย์สร้างพระอาจารย์ไม่รู้อ่ะ
แต่ก็ไม่รู้วิธีการหล่อเนื้อให้ได้แบบนี้นะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการทำพิมพ์ เห็นไหม
อืม
มันไม่เหมือนกันนะร้อยองค์ก็ไม่เหมือนกันทั้งร้อยองค์ถ้าเป็นพระทำปลอม
เหมือนกัน
ถูกง่ายๆเลย
เพราะเป็นเพราะมันจะเป็นบล็อกมัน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 ต้องเหมือนกัน
ใช่เนี่ยถ้ามันเป็นพระรุ่นใหม่นะดูเลย ข้างหลังเนี่ยร้อยองค์มันต้องเหมือนกันทั้งร้อยองค์
เพราะมันเป็นบล็อกมันปั๊มปุ๊บมันต้องไงมันก็ต้อง
อืมค่ะ
เห็นไหม
เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้มันไม่เหมือนกันเลยทั้งร้อยองค์ก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วที่บอกว่าเนื้อนี้เก่าเนี่ยดูยังไงอยากรู้ไหม
ค่ะ
เฮ้ย
เออเนี่ยแหละที่พี่ก๊อฟบอกว่าเวลาส่งน่ากลัว
เนี่ย เนี่ย
แล้วไม่หักเหรออาจารย์
ไม่หัก เนี่ย ถ้าเป็นตะกั่วนะหักไป
หัก
หัก
แล้ว
ใช่
ถูก
เนื้อนี้ไม่ใช่ตะกั่วนะ
ตอนแรกที่จะส่งให้ไลน์กลุ่มถึงกลัวหักเลยคนที่คุยเป่าแล้วว่าหัก
อ่าเนื้อนี้ไม่ใช่ตะกั่วนะงอได้อย่างนี้เลยเนี่ย
ก็ที่บอกเหมือนสังกะสีเลยเนาะ
นี่ แต่ก็ไม่ใช่สังกะสีเพราะหนัก
ใช่ ใช่มันหนัก
ถึงบอกไงเนื้อนี้ไม่มีพระปลอมบนสนามทำได้นะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยก็กลับไปสภาพเดิม
อืม
ไม่มีพระปลอมบนสนามทำได้
ไม่มีรอยด้วย
อืม
อืม
เราถึงบอกว่าเนื้อเป็นแบบนี้ เนื้อแบบนี้มีกูเดียวเท่านั้นคือสุโขทัยล่วงลางปืนเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงที่เนื้อนี้
สุโขทัย
ค่ะ
แต่พิมพ์เนี่ยดันเป็นเหมือนกับวัดราชเดชะสุพรรณ
ไปสุพรรณ
อืม
อาจารย์ครับอาจารย์ก็เป็นเซียนพระผมถามหน่อยอาจารย์ดูความเก่าเนี่ยมันกี่ร้อยปีอะ ความรู้ตามความคิดของอาจารย์นะ
อายุพระไม่รู้
ตามความคิดประมาณประมาณ
อายุพระคืออย่างนี้นะอายุพระเนี่ยทำเมื่อไหร่ไม่รู้
ค่ะ
อืม
แต่อายุเนื้อเนี่ยรู้ประมาณหกร้อยปี
อ๋ออายุพระไม่รู้เอาเอาแค่เนื้ออาจารย์ดู
อืม
ถูก
เนื้อโอเค
เพราะเราไม่เพราะเนื้อเนี่ย มีใช้เมื่อสมัยหกร้อยปีที่แล้ว
อืม
ซึ่งปัจจุบันไม่มี
ค่ะ
เราถึงบอกว่าอายุเนื้อเรารู้เพราะหกร้อยปีแน่แต่อายุพระไม่รู้
อืม อืม
อ่าไม่สามารถรู้เลยว่าจะอายุเท่าไหร่
อืม
อ่า แล้วก็จากที่อาจารย์บอกเนี่ยท่านได้มา มันอยู่ในกุ
กูแตกนี่อาจารย์
แล้วได้มา
แต่ได้มาจากจังหวัดไหนไม่รู้อาจารย์
ได้มาสุพรรณ
อ้าว
อยู่ร้อยต่อกาญจนบุรีสุพรรณ
ได้มาก็นี่ก็ส่งมาสุพรรณแต่ทำไมเนื้อกลายเป็นสุโขทัยมาใช่ไหมอาจารย์
มันเหมือนตะกั่วสนิมแดงของจังหวัดกาญจนบุรีท่ากระดานก็เนื้อนี้ เราถึงบอกว่าเนื้อเนี่ยเหมือนท่ากระดานมาก
อ้าว แต่มันเสือกเป็นใยแมงมุมเหมือนสุโขทัย
ถูกแต่ถ้าเราส่องปุ๊บมันดันแตกไปใหญ่เป็นมุม
มันไม่ได้เป็นสนิมแดงถ้าเป็นสนิมแดงก็ตีจบเลยทุกอย่างมันจะจบ
ถูกถ้ามันเป็นสนิมขุมแดงเหมือนท่ากระดานก็ท่ากระดาน
ทุกอย่างมันตีจบเลยอืม
ใช่แต่เนื้อนี้ดันกลายแตกว่าเป็นใยแมงมุมเหมือนสุโขทัย
อืม
เราก็เลยเอาไม่ต้องไปสนว่ามันจะกุไหนยังไง แต
ดูว่าแท้เก่าพ่อ
เอาว่าแท้พอและที่สำคัญคือพุทธคุณรุนแรงมาก
แล้วอาจารย์ผมถามหน่อยอย่างพระร่วงเนี่ยพุทธคุณมันเกี่ยวกับอะไร
ใช่
ถ้าใครตาม Facebook เราเนี่ย จะเห็นคำถามเราเกี่ยวกับนารายณ์สิบปาง
อ่า
อืม
ก็คือว่าในเรื่องการปราบทั้งหมดพระร่วงรางปืนก็คือพระนารายณ์เนี่ยแหละ
ครับ
ก็คือนารายณ์ทั้งสิบปางที่ว่าใน
อืม
ครับ
เรื่องการปราบหนักๆทั้งสิบเรื่องเลย
ครับ
เราจะเห็นว่าพระนารายณ์มหาราชของประเทศไทยก็มีอำนาจ
ใช่
อืม
ใครที่มีอำนาจที่อ้างอิงเป็นชื่อพระนารายณ์หมด
อืม
พระร่วงรางปืนเนี่ยก็คือพระนารายณ์มหาราชสร้างสมัยพระนารายณ์มหาราช
อืม
ของเก่านะ
ครับครับ
ก็เลยมีอายุในพระนารายณ์มหาราชพระนารายณ์มหาราชก็หกร้อยปี
อืม
ทีนี้ถ้าจะบอกว่าอันนี้สร้างขึ้นมาในยุคนั้นแล้วมาฝากกุมันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรแต่ปัญหาคือมันยังไม่มีเป็นที่ยืนยันบนสนาม
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นอาจารย์แขก เอาให้เซียนพระวันนี้ดูคนหนึ่งมีชื่อมาก
อืม
ดังด้วย เมื่อ วันซืน
ใช่
ก่อน
ครับ
ใช่
อัดรายการเนี่ยได้พระมาวันรุ่งขึ้นก็เอาไปให้เซียนดู
อืม
แล้วก็ถามว่าของที่ไหนมันส่องเสร็จปุ๊บ พิมพ์กุราเดชะนี่ แกเฮียก็ส่องเอ้ยกูพิมพ์แขกพิมพ์กุราเดชะนะ แล้วเก่าไว้เฮียเนื้อ เก่านะเฮียว่าเนื้อเก่าพระแท้ไหมโอ้ยไม่ต้องถามแขกแท้ไม่แท้หล่อแบบนี้ปัจจุบันหล่อไม่ได้
หล่อไม่ได้
อืม
คือกรรมวิธีแกก็รู้ไงว่า
ที่อาจารย์บอกดูข้างหลังไงก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอืม
ใช่ร้อยองค์ก็เนี่ยร้อยองค์ก็เหมือนไม่เหมือนกันทั้งร้อยองค์เห็นไหมไม่เหมือนกัน
อืม
มันไม่ได้มีพิมพ์ข้างหลังนะ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าหล่อยังไง
อืม
ถ้าเป็นตะกั่วรุ่นใหม่เทปุ๊บก็จะแข็งพร้อมกันหมด
อืม
อืม
นึกออกไหม
ก็เป็นแบบเดียวกันหมด
ครับ
มันมันจะไม่เป็นแบบนี้
ครับ
อันนี้ก็ถ้ามันมีพิมพ์ข้างหลัง มันเวลามันกดมามันก็จะต้องไม่ใช่แบบนี้เหมือนกัน
อืม
แต่อันนี้นี่ไม่เหมือนกันเลยร้อยองค์ก็ร้อยองค์อ่ะไม่เหมือนกันเลยหยิบขึ้นมาก็ได้ ไม่เหมือนกันเราก็เลยว่าเอ้ยเฮียมัน สรุปมันเก่าไหมแขกเฮียว่าเก่าทำไมข้องใจอ่ะขายป่ะ
<laughs>
ขาย เราก็บอกเฮียดูเป็นราชเดชะใช่ไหมขาย แขกตั้งอะไรแสนห้า แกสวนมาคำหนึ่งเท่านี้ได้ไหมหลักหมื่นนะหมื่นปลายๆเลย
อืม แปดเก้าหมื่นอ่ะ
ก็เกือบถึงแปดหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่นกว่า
อ่าอ่าเจ็ดหมื่นกว่าอ่ะ
แกสวนมาเจ็ดหมื่นได้ไหมแล้วบอกเจ็ดหมื่นหกแล้วกันพอเจ็ดหมื่นห้าแล้วบอกตังมาแล้วให้พระไปเลย
จบที่เจ็ดหมื่นห้า
อ่าเจ็ดหมื่นห้า
โอ้โห
ขายไปแล้วโดนแล้วด้วยหนึ่งคนล่าสุดเรียบโมอยู่เมื่อวานเนี่ยวันอังคารเนี่ยแล้วก็มีที่มีคนเดินเข้าออกมาถามหาที่เราเนี่ย
แต่ อืม
ว่าเราได้มากี่องค์เพราะเราบอกเฮียว่าผมได้มาหลายองค์นะ
อืม
เฮ้ยมึงขายกูเลยเหมามา แล้วว่าหาพระดีๆแบบนี้ให้สมาชิกกูดีกว่า
อืม
อ่าแต่เราก็กลัวว่า คือตอนเนี้ยมันยังชี้ชัดไม่ได้ว่าที่ไหน
อืม
และเราเจตนาเราเนี่ยในการที่เราบอกรายการวันนี้เราไม่ได้เน้นให้ทุกคนเอาไปขาย
ค่ะ
อืม
แต่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีพระเก่าเก็บประดับบารมีไว้หนึ่งองค์
ใช่
อ่าเราก็เลยตอกเลข นี่ เดี๋ยวเขาขึ้นรูปใหญ่ๆให้ดูแล้วไปถ่ายรูป
คืออาจารย์ตอกทิ้งเลย
รันเลขเลย
รันเลขเลยจบเลย
กตีโค้ด
จบเลย
จบ
ตีเลขรันโค้ดเลย
แต่อันนี้ไม่มีผลกับการซื้อขายบนสนามนะ
อ่า อ่าอ่าแต่อาจารย์ก็
ถ้าเก่าเขาก็ซื้อเลย
แต่อาจารย์แค่ตีเลขรันโค้ดของอาจารย์
ค่ะ
ใช่ให้รู้ว่าอันเนี้ยพระกูละอาจารย์แขกออกในรายการ
ไป อืม อืม
เพื่อง่ายแก่วันหน้าเราเปิดใบเราออกใบเซอร์
เว็บไซต์มี
ในเว็บไซต์เพราะเราจะมีใบเซอร์ พระที่ออกใบเซอร์ในเว็บไซต์จะต้องเป็นพระที่รันเลขทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เป็นพระของรายการมาตัดสยามและรันเลขทั้งหมด
เป็นพระหรืออะไรก็ได้ที่รันเลข
รันเลขเราก็เลยรันเลขเลย
ครับ
อ่ารันเลขเลย ให้รู้ว่าเป็นพระอยู่ในชุดเนี้ยของรายการมาตัดสยามกับอ่าของอาจารย์แขก
ค่ะ
ครับ
ถามว่าวัตถุมงคลอาจารย์แขกตอนนี้เราไปดูในเพจหลายๆเพจ
ครับ
พระเก่าๆมีการซื้อขายราคากันแพงขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
และอันนี้คือถ้าถามเราคือเก่าแน่นะ เก่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มั่นใจอย่างนี้เลยว่าเก่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญคือ ปลุกเสกแล้ว คืออาจารย์เสกมาแล้วสี่ปีเพื่อความชัวร์เราขึ้นไปบนสำนักเสกอีก
ครับ อืม
ด้วยตัวเราเองอีกหนึ่งครั้ง แต่บอกเลยว่าเสกนี่แทบจะไม่ได้เสกเพราะมันอัดไม่เข้าเลย เพราะพุทธคุณรุนแรงมาก หนักไปทางเรื่องอำนาจกับโชคลาภ
ครับ
เป็นหลักเลย
อำนาจกับโชคลาภ
อันนี้เป็นพระปางประจำวันจันทร์
อืม
วันจันทร์ก็คือพระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ โปรดพุทธมารดา
ค่ะ
คือโปรดผู้ตกทุกข์ได้ยาก ปางนี้ตามหลักพุทธศาสนา
อืม
พระประจำวันจันทร์ ดาวจันทร์คือการเงิน
ครับ
ทรัพย์ เมตตามหานิยมเสน่ห์
ครับ
เห็นไหมดาวจันทร์นี่คือสุดยอด พระปางประจำวันจันทร์นี่คือสุดยอด ตัวเราเองก็แฝงพระปางประจำวันจันทร์
อืม
เวลาไปไหนมาไหนที่ต้องการเรื่องเมตตามหานิยม เราก็แฝงพระปางประจำวันจันทร์ติดตัวไว้หนึ่งองค์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้น อันนี้คือพระเก่า ง่ายๆ ใครไปหามาก็ได้ หาพระเนี่ยที่งอได้เงี้ย เนี่ยในองค์ไหนก็ได้ งอได้ทุกองค์แต่อย่าไปงอนะ ถ้าบิดไปบิดมามากเดี๋ยวมันอาจจะหัก
<laughs>
หักอืม
ได้นะเพราะพระมันเก่ามาก แล้วเวลาเราบิดไปบิดมานี่ บางทีเนื้อมันฉีก
เป็นเป็น เนื้อมันฉีกใช่
อืม
อ่า เนื้อมันฉีก แต่จริงมันเก่าเนี่ยให้ดูก็คือมันเก่า ทุกองค์อ่ะ แท้แน่นอน เก่ากึก เก่าโคตร
อ่าอาจารย์อย่าหักสิ
เนี่ย เด้งเป็นกบเลย สาธุหลวงพ่อ หักไปแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไรให้เขาดูว่าหลวงพ่อเก่ง
หลวงพ่อเก่ง
เนี่ยเก่าแน่ แต่เนื้อเนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์เลือกเนื้อ ได้อะไรก็ได้นั่นแหละไปอย่าซีเรียส
อืม
อันนี้นี่เราขายบนสนามไป เห็นเห็นแล้วว่า
เจ็ดหมื่นห้า
หลักหมื่นหลายตังค์ด้วย ถ้าเราคิดจะขายเพื่อเอาตังค์นะ ขายได้ทุกองค์เลยเนี่ยแต่เจตนาเราต้องการให้สมาชิกในรายการเราได้ไว้มากกว่า
อืม อย่างนี้ไม่ต้องมีคาถาอะไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีอ่ะ ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมอาจารย์
อาราธนาเลยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพระกษัตริย์
อาราธนา อืม
สามตัวนะโมพุทธายะ
ครับ
นะมะพะทะจะพระกษัตริย์
แค่นี้พอ
พอละ
อืม
แล้วก็อาราธนาตามที่อยากได้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ